เดี๋ยวมาดูกันว่าข้อสอบโอลิมปิกข้อนี้คิดยังไงกันดูนะครับ ใครลองคิดดูก่อนก็ได้ แล้วลองตอบมาดู อย่าลืมนะครับ ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ กด repost ให้ด้วย
เดี๋ยวเรามาทำข้อสอบโอลิมปิกข้อนี้กันนะครับอ่ะ ใครคิดออกแล้วก็ลองตอบมาดูนะครับ หรือถ้าเกิดใครคิดไม่ออกเดี๋ยวลองมาดูครูเฟิร์สเฉลยนะครับนะโจทย์บอกว่า เอ บี เท่ากับ หนึ่งพัน บี ซี เท่ากับ สองพัน ซี เอ เท่ากับ สามพัน นะ คือ เอ บี นี่คือคูณกันอยู่นะ แล้วหาว่า A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่อ่ะทำเลยนะครับนะคราวนี้ครูขอเขียนซ้ำอีกทีนึงก่อน เอ บี เท่ากับ หนึ่งพัน ถูกต้องไหม นะแล้วก็ ซี เอ เนี่ยมันเท่ากับ สามพัน นะวิธีการทำเนี่ยมัน เอ บี นะขาด C ครูคูณ C เข้าไปทั้งหมดเลยก็จะกลายเป็น เอ บี ซี เท่ากับ หนึ่งพัน C แล้วก็อันนี้ก็คูณ A เข้าไปนะขาดตัว A ใช่ไหมก็จะกลายเป็น เอ บี ซี เท่ากับ สองพัน A นะเสร็จแล้วตรงนี้ขาดตัว B นะคูณ B เข้าไปคูณเข้าไปทุกตัวเลยนะคูณเข้าไปตรงนี้ด้วยตรงข้างหลังด้วยนะก็กลายเป็น A B C เขียนเรียงใหม่นะเขียนเรียงเหมือนกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอคูณ B เข้าไปก็เขียน A B C ได้เท่ากับ สามพัน เท่าไหร่ลูก สามพัน B นะคราวนี้เราจะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยมันเท่ากันหมดก็คือ A B C เหมือนกันหมดเห็นภาพครับไหมครับเพราะนั้นแสดงว่าถ้าเท่ากันหมดก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าตัวหลังเนี่ยมันทำไมกันลูกเท่ากันโดยปริยายเพราะตัวหน้ามันเท่ากันถูกต้องไหมก็จะได้ว่า สองพัน A นะเท่ากับ สามพัน B นะ เท่ากับนะ หนึ่งพันสี่ โอเคไหม หนึ่งพันสี่ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมานะครับนะครูก็หานะดูว่าสอง สองพันนะ สามพัน แล้วก็ หนึ่งพัน คอรนอคือเท่าไหร่ลูก คอรนอคือ หกพัน ใช่ไหมครูก็เอาหารด้วย หกพัน ตลอดก็คืออ่ะครูก็หารตรงนี้เลยนะนะครูหารตรงนี้เลย เอาทุกตัวเนี่ยหารด้วย หกพัน คอรนอมันคือ หกพัน นะเอาตัวหารด้วย หกพัน พอหารด้วย หกพัน นะพอเราครูตัดทิ้งนะตัดศูนย์ทิ้งนะตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในสาม หนึ่งส่วนสามตัดทิ้งก็นี่ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง ตัดทิ้งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนหกนะพอครูตัดปุ๊บเราก็จะได้ว่า A มันยังเหลือตัว A อยู่นะ A ส่วนสาม เท่ากับ B ส่วนสองเท่ากับ C ส่วนหกนะครับ C ส่วนหก นะโดยให้ทุกตัวเนี่ยเท่ากับค่า k ซึ่งเป็นค่าคงที่ นะครับทุกตัวเท่ากับ k นะเราก็จะได้ว่า a ส่วนสามนะเท่ากับ k แล้วก็ b ส่วนสองเท่ากับ k แล้วก็ c ส่วนหกเท่ากับ k สิ่งที่เราจะได้ก็คือ a เท่ากับ สาม เค นะ b เท่ากับ สอง เค แล้วก็ c จะเท่ากับ หก เค เสร็จแล้วพอเราได้ a b c มาแล้วเนี่ยเราก็ไปหาต่อนะครับว่า k กำลังสองอ่ะจะมีค่าเท่าไหร่นะเราไปหาก่อนว่า k กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ นะวิธีการทำยังไงนะ จากที่โจทย์กำหนดได้ว่า a คูณกับ b เนี่ยเท่ากับ หนึ่งพัน นะเราก็จะได้ว่า a คือ สาม เค นะส่วน b เนี่ยคือ สอง เค ก็เลยเท่ากับ หนึ่งพัน ด้วยนะครับนะก็สองคูณสามเป็น หก เค k คราวนี้ k คูณ k เนี่ยเท่ากับ k กำลังสองก็เท่ากับ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน นะ เราก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า k กำลังสองเท่ากับ หนึ่งพัน หารด้วยหกนะ หนึ่งพัน หารด้วยหกโอเคไหมครับนะหรือถ้าเราตัดเป็นเศษส่วนต่ำก็คือ k กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ลูกห้าร้อยส่วนหกห้าร้อยส่วนหกคราวนี้โจทย์ถามว่าจริงๆแล้วโจทย์ถามว่าแล้ว a กำลังสองนะ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่นี่คือคำถามของโจทย์ใช่ไหมวิธีการทำเนี่ยวิธีการทำเนี่ยเราก็จะรู้ว่า a เท่ากับ สาม เค b เท่ากับ สอง เค แล้วก็ c เท่ากับ หก เค ใช่ไหมครับตามที่เราหาได้เมื่อกี้ดังนั้นเนี่ยจากว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองเนี่ยมันก็เลย a มันคือ สาม เค ทั้งหมดกำลังสองบวก b คือ สอง เค ทั้งหมดกำลังสองบวก c คือ หก เค ทั้งหมดกำลังสองนะข้อนี้สามกำลังสองก็เป็น เก้า เค กำลังสองบวก สี่ เค กำลังสองนะสองยกกำลังสองเป็นสี่ หกยกกำลังสองก็เป็น สามสิบหก เค กำลังสองเอาเก้าบวกสี่บวกสามสิบหกมันจะได้เป็น สี่สิบเก้า เค กำลังสองอ่าแต่เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า k กำลังสองมันคือ ห้าร้อยส่วนสามนะเพราะนั้นตรงนี้เท่ากับ สี่สิบเก้า คูณด้วย ห้าร้อยส่วนสามพอเราคูณเข้าไปปั๊บมันตัดไม่ได้เนาะเก้า ห้า สี่สิบห้านะเก้า ห้า สี่สิบห้าทดสี่นะห้า สี่ ยี่สิบก็เป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ใส่ส่วนสองตัวทั้งหมดนี้ก็ส่วนสามข้อนี้คือคำตอบข้อนี้คือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ส่วนสามนะตอบนะเดี๋ยวคอยดูว่าคราวหน้าครูจะมีข้อสอบอะไรเจ๋งๆมาให้เราดูกันนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ